สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไข่มุกรุ่งเลยนะคะ รับบทเป็นอีล่าค่ะ สาวโรงงานค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ ตูมตามยุทธนานะครับผม รับบทเป็นพงษ์ครับผม เป็นหนุ่มโรงงานเหมือนกันครับผม และที่สำคัญเป็นขวัญใจของเขาด้วยฮะเอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าใจผิดเดี๋ยว ก็อ่านบททำกันบ้านกันมาครับ มีการประชุมคุยกันมาอ่าเรื่อง character อะไรต่างๆแหละ แล้วก็พอมาเริ่มถ่ายจริงๆก็จะเป็นแบบว่าบรรยากาศของหน้างานที่มีเสริมมุกเติมแต่งอะไรเข้าไปที่มันสนุกสนานเฮฮามากกว่า
ใช่ใช่ วันนี้เกร็งหน้าท้องไปหมดแล้วเพราะว่าทุกฉากก็จะมีอะไรเพิ่มมาตลอดแล้วแล้วหนูเป็นคนบ้าจี้แบบขำหนูก็ขำวันนี้เจอของถูกใจค่ะ
เพราะ ขำ
มันคือจิ้ง
ฉากกินอาหารใช่ไหม
ใช่ มันมีจิ้งหรีดทอด อุ้ย
อืมคำว่าทอดของหนูนี่มันคำว่าทอดของหนูมันชัดเจนมากเลยว่าหนูมาจากดินแดนแห่งใด
แซ่บแห้ง
อาหารอีสานมันก็นะครับ
แซ่บแซ่บ
แจว
แจ่วบองปลาล่า
ปลาร้า อ่าตำบักฮุ่ง
อัน มีแกงเฮ็ด
แกงเฮ็ดนะเนาะ
แมลงทอดอ่ะ
เออ <laughs> จะได้เห็น
มันอร่อยมาก เคยเคยเคยรู้จักอยู่ค่ะว่าว่าเขาต้องตอกบัตรเพราะว่า
เรื่องอันนี้คือแบบว่าเรื่องสาวโรงงานใช่ไหมเรื่องเรื่องวิถีการใช้ชีวิตของคนทำงานโรงงานใช่ไหม
แถวบ้านโรงงานเยอะ ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะ แถวบ้านโรงงานเยอะค่ะ ก็เลยเห็นว่าแบบเขาตอกบัตรยังไง อุ้ยทำไมตกเรา
อืม คือน้องเขาเป็นคนภาคกลางฮะบ้านอยู่แถวๆดอนเมียงหรือห้วยขวาง
ไม่สมุทรสาคร
สมุทรโอ้สมุทรสาคร
เทียนทะเล
เยี่ยนทะเลคือจริงๆแล้วเราก็เห็นว่าคนที่ทำงานโรงงานจริงๆเนี่ยเขาจะเข้าเป็นเข้ากะเป็นเวลาเช้า
เข้ากะใช่
กับกี่โมงอะไรเงี้ยครับแล้วก็ต้องมีการตอกบัตรเข้าออกของงานอะไรเงี้ยครับถ้าเกิดว่า
แล้วก็แบบต้องตรงเวลาด้วยเนาะ
<laughs> แต่โรงงานของเราจะมีความเข้มงวดนิดนึงครับเข้าสายหนึ่งนาทีโดนหักเงินเดือนครับไม่ใช่โดนหักเงินเดือนด้วยเงินเดือนเดือนนั้นคุณไม่ได้ครับ
โดนปรับ
ห้ามสายแม้แต่นาทีเดียว อย่าว่าไปนะ เอื้อยบ่ได้รับเงินเดือนมาสามเดือนแล้ว
มันมีฉากที่เล่าบรรยากาศของความที่เราจะต้องรีบตื่น
อ่าใช่
เช้าเร่งรีบมาโรงงานแบบอยากให้ดูไปดูไปดู
เพราะว่า เรากลัวไม่ได้เงินนั่นเองนะคะ ทุกคนต้องไปดูนะคะ อีหล่าเอ้ย
ฝากอีหลาเอ้ยด้วยครับ